สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มา อี พี ที่สองแล้วนะคะ อ่า เราก็เป็นบรรยากาศที่เราพากันมาเที่ยวที่เขาค้อนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สอง เราอยู่ที่พักกันอยู่นะคะ พี่ที่พักคืนแรก ภูฟ้าใสจ้า ตื่นเช้ามานะคะ ชมบรรยากาศเย็นๆ หมอกลงบางๆนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ ชวนกันมาดริฟกาแฟยามเช้ากันค่ะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเช้านี้อากาศดี
เจ๊วางลงก็ได้นะจะได้ไม่เมื่อย
มากๆ และเย็นมากเลยนะคะ
อืมมันหยดลงอยู่
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ อี พีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้
ยี่สิบสามสิบวิแล้วก็ใส่เพลง
อืม
ให้ข้างบนนี้นะคะ สามารถกดไปดู อี พี แรกก่อนได้ค่ะ อันนี้เป็น อี พี ที่สอง ที่เรามาเที่ยวเขาค้อกันนะคะ
ต้องเป็นแก้วใส
วันที่สองที่เราตื่นเช้ามาจากที่ที่ภูฟ้าใสนะคะ ก็ดริฟกาแฟชมบรรยากาศโดยรอบที่พักนะคะ เขาตกแต่งน่ารักมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่คือสวน ในห้องพักนะคะ ในบริเวณที่พัก เขามีบ้านหลายแบบนะคะ นี่เขาก็ตกแต่งน่ารักกันมากเลยนะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะจนถ่ายไม่ทันนะคะ <laughs> ถ่ายกันไม่ไหวค่ะ นี่ แล้วก็มีที่ชมวิว นี่ตอนเช้านี้มีหมอกประปรายนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาเริ่มหิวแล้วค่ะ ขอตัวไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวคนก็จะมาทานข้าวกันบริเวณนี้นะคะ
ไอ้แพนเค้กทำเอง
ส่วนนี้หนิงก็เดินมา ทำแพนเค้กทานนะคะเพื่อนๆ มีผลไม้ด้วย มีของทาน มื้อเช้าเป็นมาตรฐานนะคะ มีสลัดด้วยนะคะ ก็เป็นอาหารยามเช้าในที่พัก ทั่วไปนะคะ อันนี้โซนขนมปังก็มีโซนข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูค่ะว่า เขามีอะไรให้เราทานบ้าง มีข้าวสวยขนมจีน ข้าวผัดนะคะ ส่วนนี้ก็คือ ผัด กะหล่ำน้ำปลาผักกาดน้ำปลานะคะ แกงเขียวหวานอันนี้อร่อย กะเพรานะคะ นี่ก็เป็นไส้กรอกพวกแฮม นะคะ ในส่วนของอาหาร นี่คือจานที่ตักทุกอย่างมารวมกันแล้วนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยสำหรับเช้านี้จ้า ไปทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ จานนี้ยังไม่หยุดนะคะ ยังมีต่อด้วย ข้าวต้มนะคะ คืออร่อยมากค่ะข้าวต้ม พอเรากินข้าวเสร็จแล้วก็วาร์ปมาสถานที่ที่สองสำหรับวันที่สอง อี พี สองแล้วนะคะ ก็คือ PINO LATTE นะคะ เป็นคาเฟ่ชิคๆเก๋ๆนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากด้านนอกนะคะ แล้วก็มีเค้กน่าทานมาก ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ สูงปรี๊ด <laughs> นานๆมาเที่ยวกันทีนะคะ ก็ต้องลองนิดนึงนะคะ นี่ รีวิว คาเฟ่เขาเลยนะคะ เค้กน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ นี่ แต่ใครจะถ่ายรูปด้านนอกก็มีหลายมุมมากวิวสวยมากนะคะ ต่อมาด้วยนะคะ สถานที่สาม ให้เพื่อนๆทายค่ะ คือที่ไหนคะ โซนกังหันลมนะคะ เป็น ที่ที่เขาจะต้องแวะกันมาเลยนะคะ ใหญ่มากๆ นี่ขนาดยืนอยู่ไกลๆถ่ายแบบใหญ่มากๆ ไปยืนใกล้ๆนี่คือ อย่างใหญ่นะคะ แล้วก็มีต้นสนด้วย บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีสวนนะคะ มีสวนสตรอเบอรี่เล็กๆ อยู่ใกล้ๆ ก็แอบไปขอเขาถ่ายนิดนึงนะคะ <laughs> ยังไม่มีสตรอเบอรี่ออกนะคะ ช่วง ช่วงที่ไปกัน สุดลูกหูลูกตามากๆ นี่กำลังรอการออกผลผลิตนะคะ วิวนี้ดีมากค่ะ สวยมากๆ และหลังจากนี้นะคะ ก็ไป สถานที่อีกสถานที่หนึ่งใกล้ๆนะคะ เรียกว่าคิงคองนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปนะคะ มีที่ที่ถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ มีมุมถ่ายรูป มีบันไดนะคะ สู่สวงสวรรค์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ <laughs> ลองไปดูกันนะคะ และต่อไปเริ่มหิวแล้วค่ะ ก็เลย ไปหาอะไรทาน นี่ร้านนี้เลยนะคะ เขาตกแต่งกว้างขวาง และสวยงามมากเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรทานกันบ้างจ้า นี่ ได้สั่งซุปผักขมมาหนึ่งจานนะคะ น่าทานมากหอมหอมอุ่นๆสำหรับอากาศที่เย็นๆนะคะ กาแฟก็มีนะคะที่นี่เขาจะแบ่งโซนคาเฟ่อีกโซนหนึ่งโซนอาหารอีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมากหอมยาจีนมากๆเลยน้ำซุป เพื่อนๆแวะมาทานกันได้นะคะ นี่ ชามใหญ่มากเหมือนกันนะคะ จัดไปคนละชาม ลูกชิ้นก็อร่อยหอมน้ำซุปสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใครเคยมาลองทานร้านนี้นะคะ ก็มาทานกันได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยเหมือนอย่างที่หนิงพูดหรือเปล่า แต่ด้วยความที่รู้ถ้าใครรู้จักหนิงมาก็คือหนิงชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ <laughs> ถ่ายก๋วยเตี๋ยวบ่อยมาก และต่อไปเขาก็มีอาหารพวกสเต็กมีขาหมูเยอรมันด้วยนะคะ แต่สั่งแค่ขาหมูเยอรมันมานะคะ ก็ขาอยู่ประมาณ กลางๆไม่ใหญ่มากไม่เล็กไปนะคะ
พูดซิดงข้าวโพด
ราคามาตรฐานทั่วไปค่ะ
ดงข้าวโพด
หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเดินทางต่อไปที่พัก
ฉันมาทำอะไรค่ารถมาทำไมเนี่ยค่ารถมาทำไมเนี่ย
สำหรับคืนนี้แล้วนะคะ
ตอนแรกก็ถามเขาแล้วนะว่า
เพราะว่าถ้าช้าจะมืด ดูเส้นทางซะก่อนค่ะ
โอ้ เราช่วยไหม
คือมันชันมากๆถ้ามาตอน
เนี่ยป้ายเมื่อกี้ครับ
อ๋อโอเค
มืดๆอันตรายมากๆค่ะ
คือ
ป้าป้าอยู่หลังตูดรถแล้ว
ก็เลยต้องรีบมากันนะคะ มาดูกันค่ะว่าที่พักที่สองจะเป็นยังไง นี่คือที่พักที่สองนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราจะนอนบ้านอิงผาภูทับเบิกนะคะ นี่คือวิว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราเลือกบ้านที่อยู่แถวสุดท้ายที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้มองวิวข้างล่างได้ชัดโดยไม่มีบ้านหลังไหนมาบดบังนะคะ เราก็เลยจะฟิลประมาณนี้ ลองหันกลับเข้าไปดูบรรยากาศ บ้านอิงผานะคะ จะเป็นโดมแบบนี้ค่ะ อ่า น่านอนกันไหมคะ นี่ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ คืนนี้จะต้องหนาวมากๆแน่ๆ มีความคาดหวัง ส่วนนี้คือด้านในของห้องพักนะคะ กว้างขวางค่ะ มีทีวีพัดลม มีน้ำ มีทุกอย่างนะคะ ที่จะอำนวยความสะดวก และมาดูกันว่าคืนนี้เราจะกินอะไร นั่นก็คือ เบสิกมากเลย ก็คือ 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 หมูกระทะนั่นเอง
กระดกเอา กระดกเอา
มาภูทับเบิกนะคะ อากาศหนาวๆ กิน
เอาของพี่อะใส่กาไว้ก่อนก็ได้พี่กินครึ่งเดียว
หมูกระทะอุ่นๆ ช่วยได้นะคะ
เออ มีมีกา
คือเป็นการกิน
พี่กินน้อย
เล็กอยู่อะ
หมูกระทะที่แบบว่า
เนี่ยของพี่จะใส่ขวดน้ำด้วยสิ
ต้องรีบกินนะคะ พอย่างสุกเสร็จปุ๊บ
กระบอก
คีบใส่ปากเลยนะ
นี้ก็ได้
ถ้า
กระบอกเอามาแล้ว
ยกจากเตาขึ้นมาปุ๊บ
เชือกดีจังลมหนาวมาแล้ว
เย็นเลยจ้า คือหนาวมากๆสำหรับค่ำคืนนี้
มันไม่กล้าแข่งกับฉันหรอก
เพื่อนๆมากินหมูกระทะกันนะคะ มาถึงภูทับเบิกก็ยังกินหมูกระทะอยู่นะคะ และสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะนอนที่นี่ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจกันตลอด แล้วก็ มา เยี่ยมชมกัน พูดคุยกันใต้คอมเมนต์กันได้นะคะ หากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ ดูว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกไหม มาลุ้นด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันจ้า งานแถมจ้า มานั่งจับหมอกยามเช้า จับการเด้งดึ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 งนุ่มมาก